กราบสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องที่ต้องการเงินด่วนครับสินเชื่อเงินยืมจากนโยบายรัฐบาลครับดอกเบี้ยถูกตามโครงการของธนาคารประชาชนครับเงินเดือน 9,000 บาทกู้ได้รายละ 200,000 บาทครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนั้นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆอีกนะครับสำหรับโครงการนี้ให้กู้ได้ไม่เกิน 5 เท่าของเงินออมณวันที่ยื่นกู้แต่รายละไม่เกิน 200,000 บาทดังต่อไปนี้ครับฝากเป็นรายวันเป็นระยะเวลาน้อยกว่า 3 เดือนและไม่น้อยกว่า 90 วันวงเงินสูงสุด 50,000 บาทฝากเป็นรายสัปดาห์เป็นระยะเวลาไม่น้อยกว่า 6 เดือนและไม่น้อยกว่า 24 สัปดาห์วงเงินกู้สูงสุด 100,000 บาท ฝากเป็นรายเดือนครับเป็นระยะเวลาไม่น้อยกว่า 10 เดือนและไม่น้อยกว่า 1 ครั้งต่อเดือนวงเงินกู้สูงสุด 200,000 บาทครับทั้งนี้เมื่อรวมจำนวนเงินกู้คงค้างคงเหลือตามสัญญาเดิมของสินเชื่อโครงการธนาคารของประชาชนทุกประเภทกับจำนวนเงินที่กู้ในครั้งนี้ณวันที่ทำนิติกรรมสัญญาต้องไม่เกินรายละ 200,000 บาทครับเรามาดูอัตราดอกเบี้ยกันครับอัตราดอกเบี้ยและอัตราดอกเบี้ยกรณีผิดนัดไม่ชำระหนี้ให้เป็นไปตามประกาศของธนาคารออมสินเรื่องอัตราดอกเบี้ยเงินกู้สินเชื่อโครงการธนาคารของประชาชนสำหรับการชำระเงินกู้นั้นระยะเวลาการชำระเงินกู้ไม่เกิน 8 ปีหรือว่า 96 งวดวิธีการคำนวณการชำระเงินกู้นั้นชำระต้นและดอกเบี้ยเป็นรายเดือนครับการคำนวณชำระหนี้อัตราดอกเบี้ยแบบคงที่ครับเรามาดูคุณสมบัติของผู้กู้กันครับเป็นผู้ประกอบการรายย่อยเช่นผู้ประกอบการอาชีพค้าขายบริการและผลิต สินค้าอุปโภคบริโภคเพื่อจำหน่ายแล้วก็เป็นผู้มีรายได้ประจำเช่นลูกจ้างของหน่วยงานราชการและวิสาหกิจหรือว่าบริษัทเอกชนก็ได้ครับที่มีเงินเดือนประจำนะครับเป็นผู้ที่ยังไม่ได้ประกอบการใดๆที่มีความตั้งใจจะประกอบอาชีพรายย่อยก็สามารถกู้ได้ครับเป็นบุคคลธรรมดามีสัญชาติไทยมีอายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปและเมื่อรวมกับอายุผู้กู้แล้วกับระยะเวลาในการชำระเงินต้องไม่เกิน 60 ปีในกรณีผู้กู้มีอายุไม่ครบ 20 ปีบริบูรณ์ต้องให้ผู้ปกครองจัดทำหนังสือให้การยินยอมในการจัดทำนิติกรรมสัญญาและเป็นผู้ที่มีถิ่นที่อยู่อาศัยอย่างแน่นอนสามารถติดต่อได้มีการออมเงินอย่างสม่ำเสมอไม่เป็นลูกจ้างพนักงานผู้บริหารหรือว่ากรรมการของธนาคารออมสินครับเรามาดูคุณสมบัติและหลักประกันเงินกู้กันครับ 1. กรณีใช้บุคคลค้ำประกันผู้ค้ำประกันต้องมีคุณสมบัติดังนี้ครับมีอายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปและเมื่อรวมกับผู้กู้แล้วกับความค้ำแล้วอายุนั้นต้องไม่เกิน 60 ปีครับเป็นผู้ที่มีถิ่นที่อยู่อาศัยอย่างแน่นอนสามารถติดต่อได้ไม่เป็นพนักงานของธนาคารออมสินค้ำประกันผู้กู้ได้ไม่เกิน 2 สัญญาเมื่อรวมกับทุกๆสัญญาต้องไม่เกิน 200,000 บาทครับหลักเกณฑ์และเงื่อนไขวงเงินกู้ไม่เกิน 50,000 บาทเป็นบุคคลที่ธนาคารให้ความเชื่อถือได้หรือเป็นผู้ที่มีอาชีพและรายได้อย่างแน่นอนตั้งแต่เดือนละ 9,000 บาทขึ้นไปไม่น้อยกว่า 1 คน 2. วงเงินกู้ตั้งแต่ 51,000 บาทถึง 200,000 บาท เป็นผู้บุคคลที่ธนาคารให้ความเชื่อถือ หรือเป็นผู้ที่มีอาชีพรายได้อย่างแน่นอนตั้งแต่เดือนละ 9,000 ขึ้นไป ไม่น้อยกว่า 2 คนครับ และ 2.2 เป็นผู้มีอาชีพและรายได้อย่างแน่นอน ตั้งแต่เดือนละ 20,000 บาทขึ้นไป ไม่น้อยกว่า 1 คนครับ และข้อ 2 หลักประกันประเภทอื่น ที่เป็นของผู้กู้หรือบุคคลอื่นที่ยินยอมให้ใช้ค้ำประกันได้แก่อหังสาริมทรัพย์ ประเภทที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้าง ที่ดินว่างเปล่าหรือห้องชุด ที่ดินที่เป็นสวนที่ไร่ที่นา ซึ่งตั้งอยู่ในแหล่งชุมชน และมีทางสาธารณประโยชน์ ซึ่งสามารถเข้าออกได้สะดวก ให้รับเป็นหลักประกันได้100% ของราคาประเมิน ทั้งนี้ผู้ค้ำประกันต้องไม่เป็นเจ้าของหลักประกันเงินกู้ตามสัญญาเงินกู้ฉบับเดียวกันได้หัวข้อที่ 3 หลักประกันทางธุรกิจที่กำหนดรับเป็นหลักประกันดังนี้ 1. หนังสือรับรองสิทธิการเช่าของแผงร้านค้า ร้านค้าที่สามารถเปลี่ยนมือได้ ให้รับเป็นหลักประกันไม่เกิน80%ของมูลค่าหนังสือรับรองสิทธิ์ การเช่าที่ใช้เป็นหลักค้ำประกันครับ และ 92 ยานพาหนะที่ใช้ในการประกอบธุรกิจ ให้รับเป็นหลักประกันได้แต่ได้ไม่เกิน95%ของราคาซื้อขาย รวมอุปกรณ์ตกแต่งติดกับตัวรถครับ และไม่เกินราคาประเมินของธนาคาร แล้วแต่ราคาใดต่ำกว่ากรณีเป็นยานพาหนะที่ใช้งานแล้วคำนวณราคาประเมินให้70%ของราคาประเมินยานพาหนะที่ใช้แล้วครับ และสุดท้ายนี้รวมสาระ Channel ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆอีกนะครับ